สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 134 แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเลี่ยมกรอบจ้ะพี่จ๋าวันนี้ขออนุญาตเปิดในราคาองค์ละ 300 บาทนะพี่นะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อจ้ะพี่จ๋า โทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยจ้ะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ รายการที่ 1 ขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลย 300 บาททุกรายการนะพี่นะ จะส่งฟรีค่ะ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID Line ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 2จ้ะพี่ รายการที่ 2 นะคะ อาทิตย์นี้หยุดหลายวันเลยขออภัยด้วยนะพี่นะ ป่วยเองค่ะพี่ลูกไม่ได้ป่วยแล้วนะคะ แม่ป่วยนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3 พระขุนแผนค่ะ พระขุนแผนรายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 4 ค่ะ พระปิดตาค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่5พระสมเด็จค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่6ต่อไปค่ะรายการที่7ต่อไปค่ะรายการที่8ต่อไปค่ะรายการที่9ต่อไปค่ะรายการที่10 ต่อไปค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยจะมีอะพี่ป่วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่12ต่อไปค่ะรายการที่13ต่อไปค่ะรายการที่14ต่อไปค่ะรายการที่15ต่อไปค่ะรายการที่16 ต่อไปค่ะรายการที่17ต่อไปค่ะรายการที่18ต่อไปค่ะรายการที่19ต่อไปค่ะรายการที่20ต่อไปค่ะรายการที่21ต่อไปค่ะรายการที่22ต่อไปค่ะรายการที่23 ต่อไปค่ะรายการที่24ต่อไปค่ะรายการที่25ต่อไปค่ะรายการที่26ต่อไปค่ะรายการที่27ต่อไปค่ะรายการที่28ต่อไปค่ะรายการที่29ต่อไปค่ะรายการที่30 EP นี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยเลยเนาะพี่เนาะ ยังเวียนหัวอยู่เลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่31นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่อะไรเนี่ย ทิมหรือทม หลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่31ค่ะ ป่วยค่ะพี่ เมื่อวานไปหาหมอมา ต่อไปค่ะรายการที่32ต่อไปค่ะรายการที่33ต่อไปค่ะรายการที่34ต่อไปค่ะรายการที่35ต่อไปค่ะรายการที่36 ต่อไปค่ะรายการที่37ต่อไปค่ะรายการที่38ต่อไปค่ะรายการที่39วันนี้มีมาทั้งหมด39รายการนะคะพี่รายการละ300บาทนะคะพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ โทรได้ที่เบอร์ 062-710-1745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ